กราบสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ ขณะนี้ทีมงานกำลังเร่งมือครับ หลังจากได้จุดได้พื้นที่ครับก็เร่งมือลงของครับ ลงของเตรียมตั้งเวทีครับ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่นะครับ วัดกุงราษฎร์บำรุงนะครับ ตำบลบ่อทอง อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่เอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบครับ บัตรราคาหนึ่งร้อยหกสิบ ทำการแสดงฮอดตีห้าครับพี่น้อง วันนี้ทำการแสดงถึงตีห้านะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางต่ออำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กำลังเร่งมือกำลังลุยกันเลยทีเดียวครับ มาแต่ใด ฮะ อยู่ใด อย่าว่าย่างไปอ่ะ เขาว่าซื้ออยู่อยู่ฝั่งขวามือไม่ได้เลี้ยวขวาติ ครับ ตอนนี้ทางเข้าทางเวทีเข้าตั้ง ไล่ตรงนะครับ เพราะว่าหันต้องหันออกจากวัดนะครับ พอถ้าหันเขาทางวัดปุ๊บคือ เสียงจะบ่ได้ยินอิหยังเลยครับ เสียงทางวัดจะบ่ได้ยินอิหยังเลย บางที่พอเฮาหันเข้าไปปุ๊บเสียงจะย้อนกลับคืนมาหาเฮาอีกครับลำบาก แต่หันไปทางคุณหลายบ่ได้ครับ หันหันจะหันไปทางคุณหลายบ่ได้เลยทางวัด เพราะว่าทางคุณฝั่งคุณจะเป็นทิศตะวันตกนะครับ เขาหันหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงทางทิศตะวันตกนะครับ ครับต้องไล่จากระดับครับ เริ่มว่างระดับไล่ระดับแล้วครับ ไล่จากฝั่งนี้นะครับ ไล่จากฝั่งซ้ายเวทีไปฝั่งขวานะครับ หลังจากนี้เสร็จแล้วบอลก็จะลุยต่อนะครับรอให้ ทีมเดียต่างสันรอได้ บอลก็จะลุยต่อ พรุ่งนี้ก็จะหินหินแน่นะครับสองร้อยหกสิบกิโลเลยนะครับ ต้องเร่งมือกันเต็มที่ครับพี่น้อง บอลก็ต้องลุยให้เสร็จตะเวนครับมือแรกบอลก็อาจจะบ่ได้เข้าเวรนะครับนอนแต่หัวค่ำครับ เสร็จภารกิจแล้วก็นอนเลยนะครับ คลิปอาจจะหน่อย คือยังสองสามมือมากกับคลิปค่อนข้างหน่อยเลยครับบอล มีหมู่บ้าน คลิปให้ ได้ชมกันหน่อยครับ พอ ตั้งทีมงานตั้งซันรอแล้วบอลก็ต้องลุยงานครับลุยงานเสร็จแล้วก็ค่อยมาได้มาถ่าย ถ่ายคลิปคลิปหนึงนี่แหละได้คลิปหนึงนี่แหละก็ต้องเขาลุยงานต่อครับบัดที่นี่ก็ จนแล้วพุ่นละครับจังค่อยได้มามีเวลามาถ่ายอีก แต่ถ้างานไกลก็ ต้องอาบน้ำกินข้าวแล้วก็พักผ่อนเลยครับ เพราะว่า บอลก็จะบ่เข้าเวรนะครับช่วงดึก ช่วง ช่วงเริ่มแสดงนะครับช่วง สองสาม ทุ่มจังซี้บอลต้องมาเข้าเวรปกติต้องมาเข้าเวรนะครับเข้าเวรฮอด ห้าทุ่มเที่ยงคืนครับ จบโชว์อีหลา แล้วก็จะไปเปลี่ยนมาเป็นจานแบงค์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้เข้านะครับ พักผ่อนเลยก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจานแบงค์ไป เพราะว่ามื้อคืนจานแบงค์ก็นอนเบิดคืนแล้วมื้อนี้เดี๋ยวก็นอนเบิดมื้ออีก ให้เพิ่นยิงยาวเลยครับ แดดเริ่มร้อนครับพี่น้อง ยืนอยู่กับที่นี่บ่แม่นหยังได้แดดเปรี้ยงแล้วเด้ครับ <laughs> ออกไปนี่โอ้โห ทางพี่โอมทางผู้จัดนั่งคุม นอนไปนี่ ออกมาจักโมง
สามทุ่มครับ
สามทุ่ม
มาฮอดตีสองเกือบตีสาม
ตีสอง ขนาดผมออกมาเก็บเก็บของแล้วออกมาปุ๊บผมยังฮอดเกือบสองทุ่ม <laughs> จอดนอนมาเรื่อยเลยอะ
มันโล่งเลย
จอดมาเรื่อยมาถ้าออกมายามกลางคืนนี่โอ้ยจอดนอนสนั่นแล้วผม
เนี่ยเขาฟังกันกับมวยเซียนเขาฟังกัน
แดดแบบร้อนไงอีกแล้วนะกาแฟข้างในติกาแฟข้างในอืมข้างหน้านี่บ่ประมาณห้าหกร้อยเมตรนั่นล่ะ <laughs> ปลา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 เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> ส่วนเขาอย่างดีว่าเปลี่ยนใจก่อน <laughs> แดดค่อนข้างร้อนครับแดดแบบแห้งครับ อาบน้ำไปน่ะ อาบน้ำไปน่ะ
อาบแล้วว่าใส่เสื้อทหาร
ฮะ
ว่าใส่เสื้อทหาร
บ่อ้ายถามตัวซื่ออ้ายทันได้อาบครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ